สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกทุกท่านอยู่กับบูมเน็ตอาสาค่ะ และ Podcast dtac เน็ตอาสาออนไลน์ แล้ววันนี้นะคะ บูมมีเรื่องเกี่ยวกับเทรนด์ธุรกิจหลังวิกฤตโลกมาฝากทุกๆท่านกันค่ะ ถ้าอยากทราบแล้วเราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ มนุษย์ใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยความคุ้นเคยกับสิ่งที่พวกเขาคิดว่ามันปกติ จนกระทั่งมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันมาเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านั้นไปตลอดกาล คุณพร้อมหรือยังกับ New Normal ที่จะเข้ามามีบทบาทกับธุรกิจในอนาคตอันใกล้นี้ ผู้บริโภคคือหัวใจหลักในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ ผู้ประกอบการจึงต้องติดตามพฤติกรรมของผู้บริโภคอยู่บ่อยครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่ากำลังส่งมอบสิ่งที่พวกเขาต้องการและยอมควักเงินออกจากกระเป๋าเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน ในขณะที่โลกกำลังเผชิญกับเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนระบบเศรษฐกิจ ก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่พฤติกรรมของผู้บริโภคได้ถูกกลืนกินด้วยพฤติกรรมแบบใหม่ โดยมีนักวิชาการหลายท่านออกมาแสดงความคิดเห็นว่า แม้ทุกคนจะโหยหาชีวิตแบบเดิม แต่พวกเขากำลังถูกปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่าง ที่อาจกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวัน และเป็นเรื่องปกติในอนาคต เทรนด์ธุรกิจหลังจากนี้อาจจะต้องปรับตัวตามพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปในที่สุด จับตาเทรนด์ธุรกิจหลังวิกฤตโลก ธุรกิจด้านสุขภาพ เมื่อความสะอาดเป็นบ่อเกิดของความใส่ใจในสุขภาพพลานามัยที่เพิ่มขึ้น ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพจะถูกให้ความสำคัญ จากเดิมที่มีจำนวนผู้ตรวจเช็คสุขภาพประจำปี ซึ่งเมื่อเทียบกับประชากรของประเทศแล้วยังต่ำกว่าที่ควรจะเป็น โดยนับจากนี้ไป ไม่เพียงผู้สูงอายุเท่านั้น หากแต่รวมถึงคนหนุ่มสาว วัยทำงานที่อาจต้องคำนึงถึงสุขภาพแม้อายุยังน้อย ธุรกิจที่น่าจับตามองที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ อย่างเช่น อาหารคลีน ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ไปจนถึงเทรนเนอร์ส่วนตัวและการออกกำลังกาย จะกลับมาช่วยสร้างความมั่นใจให้ผู้บริโภคได้อีกครั้ง ธุรกิจร้านอาหารเดลิเวอรี่ การเว้นระยะห่างทางสังคมเป็นเวลานาน มีส่วนสำคัญที่ทำให้พฤติกรรมของผู้บริโภคต่างออกไป ล้างความเชื่อเดิมๆที่ว่าร้านอาหารจำเป็นต้องมีหน้าร้าน เพราะเราได้ถูกวัฒนธรรมการสั่งอาหารออนไลน์หล่อหลอมมาสักระยะหนึ่งแล้ว บางร้านที่ไม่มีบริการสั่งบนแอป ยังต้องมีการปรับตัวให้มีหน้าร้านออนไลน์ และเป็น partner กับธุรกิจเดลิเวอรี่ต่างๆ เพื่อรองรับกับความเปลี่ยนแปลงในอนาคต กลุ่มธุรกิจฟินเทค ความสามารถในการผลักดันเรื่องสังคมไร้เงินสดจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น ไม่ใช่แค่แอปจากธนาคารเท่านั้นที่สามารถชำระค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ หรือแม้กระทั่งการทำธุรกรรมผ่านโทรศัพท์มือถือ แต่เราจะเห็นได้ว่าบริษัทหลายแห่งเริ่มมีฟังก์ชัน Wallet เป็นของตัวเอง เพื่อให้ผู้บริโภคเอาเงินไปหมุนเวียนอยู่ในแอป อย่างไรก็ตาม ผลกระทบจากวิกฤตเศรษฐกิจในครั้งนี้ จะนำมาซึ่งภาวะเศรษฐกิจถดถอยครั้งใหญ่ทั่วโลก ผู้คนจะเก็บเงินไว้ใช้จ่ายแต่สิ่งที่จำเป็นเท่านั้น ธุรกิจประเภทนี้อาจจะต้องมีบริการบางอย่างที่ช่วยกระตุ้นให้เกิดการลงทุนมากขึ้น ธุรกิจด้านอีคอมเมิร์ซ เศรษฐกิจดิจิทัลมาไวกว่าที่นักธุรกิจคาดการณ์เอาไว้ ธุรกิจออฟไลน์ทั้งหลายจำเป็นจะต้องมีการปรับตัวให้มีตัวตนบนโลกออนไลน์เพื่อความอยู่รอด อย่างไรก็ตามในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผู้ที่สามารถให้บริการได้ครอบคลุมกับความต้องการผู้บริโภคได้มากที่สุด จะกลายเป็นผู้ที่ถือไพ่เหนือกว่า มีแอปพลิเคชันเป็นของตัวเอง พร้อมฟังก์ชันที่ทันสมัย ใช้งานง่าย นำเสนอบริการแบบครบวงจร แบบ One Stop Service ที่เดียวจบ ตามแบบฉบับ Lazy Economy ที่ครองใจคนรักสบาย ไม่ต้องคิดเยอะ และเมื่อธุรกิจนี้สามารถเข้าไปนั่งในใจของผู้บริโภคได้ ก็เป็นการยากที่จะทำให้ใครมาโค่นล้มได้ค่ะ ธุรกิจด้านโลจิสติกส์ จากการเติบโตของธุรกิจอีคอมเมิร์ซ ส่งผลให้ธุรกิจด้านโลจิสติกส์เติบโตตามมาเรื่อยๆ โดย demand ที่สูงขึ้นทำให้การแข่งขันในการจัดส่งสินค้าเป็นไปอย่างเข้มข้น ผู้บริโภคในยุคนี้ไม่ต้องการรออะไรนานๆ หากคุณต้องการยอดการใช้งานที่มากขึ้น เพียงแค่เพิ่มความสะดวกรวดเร็ว และนั่นถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุด อีกอย่างหนึ่งก็คือการเข้าถึงง่าย การมีบริการที่เหนือกว่า เท่านี้ก็จะทำให้ผู้บริโภคนั้นใช้บริการของคุณมากขึ้น และแน่นอนว่าธุรกิจของคุณก็จะยิ่งเจริญเติบโตได้ไวขึ้น ธุรกิจการเรียนออนไลน์ เพราะชีวิตคือการเรียนรู้ที่ไม่จบสิ้น ประกอบกับเทรนด์การจ้างงานที่เปลี่ยนไป บุคคลที่สามารถสร้างคุณค่าให้องค์กรได้มาก จะมีโอกาสในการเติบโตทางสายงานมากเป็นพิเศษ บริษัทสามารถลดค่าใช้จ่ายในการจ้างบุคลากรหลายคน ได้ด้วยการจ้างแคนดิเดตแบบ multi-skill เพียงคนเดียว แม้กระทั่งคนตกงานที่ผันตัวมาเป็นเจ้าของธุรกิจ จวบจนพนักงานประจำที่ได้รับบทเรียนว่ารายได้ทางเดียวไม่ work อีกต่อไป ต้องพัฒนาตนเอง มีความถนัดหลายอย่าง รองรับกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกในอนาคต ในโลกของธุรกิจที่มีคู่แข่งอยู่เป็นจำนวนมาก ความเร็วคือส่วนผสมสำคัญในการปรุงความสำเร็จ คุณอาจจะต้องมองการไกลให้มากกว่าที่เคยมอง โดยวิสัยทัศน์ที่มองทะลุปรุโปร่ง เห็นถึงความเป็นไปได้ในอนาคต ผู้คนจะมีปัญหาเรื่องอะไร ธุรกิจของคุณเชี่ยวชาญด้านไหน และสามารถนำสิ่งเหล่านี้ไปต่อยอดช่วยเหลือผู้บริโภคและกลุ่มเป้าหมายได้อย่างไร และทั้งหมดนี้ก็คือเทรนด์ธุรกิจหลังวิกฤตโลกที่ทางเรานำมาฝากกันค่ะ สำหรับการติดตามในครั้งต่อไป ทีมงาน dtac เน็ตอาสา จะมีผลงานอะไรดีๆมาฝากบ้างนั้น สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage netarsa by dtac netarsa Social Activity netarsa netarsa ออนไลน์ และช่องทาง YouTube netarsa Official เพื่อไม่พลาดผลงานดีๆจากพวกเราทีมงาน dtac เน็ตอาสา สำหรับวันนี้บูมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ